ดู
อืม
ตกลงตกลงเก้าแปดห้า
อยู่อยู่อยู่นี่อยู่นี่เก้าแปดห้าค่ะ
อ๋อไหนไหน ไปเห็นเองใช่ไหมครับ
ไปเห็นเองค่ะ
ถูกเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ถูกใช่ไหม
ถูกค่ะ
อ๋อพอดีแฟนแฟนคน
ไหนไหนดู
ก็เลย
ไทยครับถ่ายติด
อ๋อ แล้วก็ถ่าย
ในตอไม้ครับเป็น
ในต่อไม้
ครับเป็น
อยู่ในอยู่ไม่ใช่ตอไม้อยู่ตรงเจ้าแม่เลย
อืม
ตรงเจ้าแม่ตรงนั้นเนาะ
อืม
แล้วก็มาลดเจ้าแม่อยู่ตรงนี้เมื่อตอนสงกรานต์ค่ะ
อืม
เอาพวงมาลัยมาให้เพิ่น
ครับ
ไปวันสงกรานต์
ค่ะ
โอ้ มาครั้งหนึ่งแล้วมามาครั้งหนึ่งก็ได้โชคเลย
ค่ะ
ครับพอดีแฟนเขาเห็น
อันนี้มาครั้งที่สอง
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติติดตามสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับอันนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศที่ วัดศรีสว่างโคกสะอาดตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์แม่จุฬามณีหลายคนไปขอโชคสมหวังอย่างเช่นกับคนพี่หรือว่าสองสามีภรรยาที่เดินทางมาจากในตัวจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับมาเพื่อที่จะ นำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายแม่จุฬามณีหลังมาขอโชค ด้วยตนเองถูกห้าแปดแล้วก็ก่อนหวยออกนั้นแม่จุฬามณีนะครับเข้าไปฝันอยากกินข้าวต้มแล้วก็นำมาถวายมีข้าวต้มมีมะม่วงแล้วก็ของหวานแบบไทยๆนะครับมาถวายแม่จุฬามณีเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ
ค่ะ
เขาฝันว่าไงพี่
ฝันว่า
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
ฝันว่ามีคนแก่ อยู่เหมือนกับอยู่ในวัดนี่แหละค่ะ แต่ว่า
อืม
มีกระติบข้าวแล้วก็มีกระติบข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวอยู่ในกระติบ แล้วก็มีข้าวต้มผัด
อืม
คือคนแก่นะจะเอาไอ้ข้าวต้มนะมาขี้ออก ทีนี้ก็เอาข้าวเหนียวเป็นปั้นนะมาจิ้มกินกับกล้วย
อืม อืม
ทีนี้ก็ มาแล้วครั้งหนึ่งทีนี้ ก็เลยบอกว่าโอ๊ยยังไม่ไหว้หรอก มาตอนนั้นยังไม่ไหว้หรอก เดี๋ยวให้ถูกก่อนค่อยไหว้ก็เลยว่าอย่างนี้
อืม
<chuckles>
เลยถูกเลยทีนี้
ค่ะ
อืม
ได้น้อยมันเป็นเลขดังด้วยค่ะ
ใช่เขาจ่าย ไม่เต็มนะ
ไม่เต็ม
อืม จ่ายไม่เต็ม
หนึ่ง
อืม
ให้มันขยับโต๊ะเข้ามาอีกให้มันเขาว่าขึ้น
มันเป็นเลขดัง
ครับ
หลังจากที่ถวายเครื่อง เซ่นไหว้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายแม่เลขสวยด้วยนะครับโอ้โหเลขสวยนะครับไปดูว่าเป็นตัวเลขอะไรกันครับ กำลังจุด จุดจุด
ครับ
อืม นี่ฮะกำลังจุดอยู่นะเดี๋ยวรอสักครู่ฮะรอสักครู่นะ รอสักครู่
ซองมาสวดสวดไอ้ไสยาหมอยสอนอีกเลยแผ่เมตตาก่อน
อืม
มีใบสีมาด้วยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ใบสีนี่เมื่อเช้าเมื่อเช้า
น้อยก็เลยเอาของไหว้มาก่อน
ใบสีเมื่อเช้า อืม
เตรียมของไหว้
อันนี้เอา
เอามะม่วง
ก็มีมะม่วง
ขนม
มะม่วงขนม
ทองหยอด
ทองหยิบทองหยอดข้าวต้มอืม นี่ฮะ
หวานนะครับ
บ้างเลขเก้าเก้านะครับนี่ ใช่ไหมอันนี้
ชัดมากเลย
ไม่ใช่จะเป็นเก้าหนึ่ง
นำโชคเลขเก้าสวย
เก้าเก้าเลขนำโชคเลย
ครับผม
นี่คนที่คนต้องการ อะไรก็เก้า
เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้น
โอ้สวยงาม
ฮะ
งามมาก
ไม่ใช่เก้าเก้าเก้า
เก้าเลย
เก้าสามตัว ใช่ไหมพี่
โอ้ถ้าเป็นเตาเก้าเนาะโอ้
เนาะ
มันเคยออกอยู่เด้อไอ้รัฐบาล
เคยค่ะ
เนาะ
อะไรเก้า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 
เคยเด้อ
เก้าหกตัวก็ยังมี
อืม
เลขสวยเลขสวย
เนี่ยเก้าเก้าสามตัวหรือเปล่าใช่ไหมครับหรือว่าเก้าศูนย์หรือเปล่า
ศูนย์
ถ้าเก้าศูนย์ก็
เก้าศูนย์
ไม่แน่นะ
น่าจะเป็นแปด
หรือว่าจะเป็นเป็ดนะครับ
หรือจะเป็นแปด
เพราะมันมันศูนย์ใหญ่นิดนึงเนาะ
อืมไม่แน่เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
เก้าอะไรเนาะ
หรือจะเป็นสองเก้า
อ้าวเก้า
จะเป็นสองเก้าหมดเลย
เก้าเก้าจริงๆครับเนี่ย เฮ้ย
อัศจรรย์เนาะ
เอา เลขเก้าเก้าเก้าครับ
อัศจรรย์สาธุสาธุ
โอ
เร็วด้ว้ย
แม่สาธ
ตีลังกาด้วย
ุสาธุ
ค่ะ
ก็เป็นการตีลังกา
อืม
สามเก้า
สามเก้าเออเป็นสามเก้าได้นะ <laughs> เออเก้าสามตัวนะ เก้าสามตัวครับ
ไม่เคยมีเนาะ
อืมยากมากนะนานที่จะเห็นน่ะ เก้าสามตัว อืม
พรุ่งนี้ เปิดเปิดประเด็นเลยท่านพรุ่งนี้
ฮะ
เปิดประเด็นเลยพรุ่งนี้
เออ เก้าสามตัวเลยครับ
ถ่ายใกล้เลยครับไม่เป็นไรถ่ายใกล้เลย ถ่ายใกล้เลย
อืม
ที่จะล้มบนล้มจะเปลี่ยน
เก้าสามตัว มันจุดได้เลขทำไมได้เลขแบบนี้ เก้าเก้าเก้า เก้าสามตัวเลย อืม หืมอะไรนะ
มีแฟนเขาผ่าเขาเห็นตัวเลขอยู่เดี๋ยวขอขอถ่าย
เห็นตัวไหนครับ
อืมเดี๋ยวยังค่ะ
อ๋อนี่ไงเห็นเห็นตัวเลขอะไรนะ ส่วนตัวเลขจะเป็นตัวเลข เก้าเก้าเก้าป้าติโท <laughs> เลขเก้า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 มันว่าหนาเชื่อได้ครับว่ามันสิมีเลขนี้ออกมาแต่มันก็ออกไปแล้วมันก็มีจนได้นะเลขได้เลขเสียงทายนะครับคุณพี่หรือว่าสองสามีภรรยาที่จุดนะครับได้เลขเก้าเก้าเก้าส่วนตัวเลขยังมีอีกนะครับแหมคุณพี่หรือว่าสองสามีภรรยาเนี่ยเลือกไปเห็นผลไม้หรือมะม่วงครับไปเห็นมะม่วงบักม่วงนี่แหละครับที่ถวายเครื่องเซ่นไหว้ ไปเห็นตัวเลขสิเป็นตัวเลขอย่าง ไปชมกันต่อครับ
เดี๋ยวกำลังดูครับแป๊บนึง
อ๋อ
ดูใจเย็น
อ่าใจเย็น
ใจเย็นใช่ไหมครับพี่
ครับ
ใจเย็นเนาะใจเย็นเอากล้วยกล้วยอีกกล้วยเอ้ยไม่ใช่ มะม่วง
มะม่วงครับ
แล้วเอาขึ้นเหมือนเดิมแล้ว
มะม่วง อืม
เดี๋ยวให้พี่เขาถ่าย
ส่วนเลข
ครับ
เลขทูป
ก็ยังทำกัน
เลขทูป
ไม่เป็น
เก้าเก้าเก้าโอ้
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ แค่นั้น
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
ค่ะ
ฮะ
ศูนย์เจ็ดแปด
เลขไหนฮะ
อันนี้ศูนย์เจ็ดแปด
ตรงกันมันจะเป็น
เลข
จะซูมตัวเลข
เลขมะม่วงค่ะเนี่ย
เลข เลขมะม่วงตัวไหนครับ
จ้ะ ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์ เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดแปด
ค่ะ
โอ้ มะม่วงศูนย์เจ็ดแปด
มาแบบนี้แหละไม่คงไม่เยอะเยอะ
อืม เนาะแบบนี้แหละ
วันนี้วันอาทิตย์
ในศูนย์เจ็ดแปดครับมีก็เห็นที่มะม่วง เครื่องเซ่นไหว้
บ่ว่างบ่ว่าง
อ่า
บ่เสียวกระเบื้องขึ้นนี่ใครว่าง ยายาวหนีนะมันไม่ผู้ใดจับให้ที่บอกกัน
ฮะ ศูนย์เจ็ดแปด
หาหมอง
สาธุสาธุ
ช่วงนี้หาคนจับบ่ได้เลย
เดี๋ยวไปดูไปดูอยู่ตรงที่เก่าก่อน
ไปดูตรงที่เก่าใช่ไหมครับ
ตรงที่แล้วแฟนดูได้เป็นเก้าห้าแปดนะ
มันเก้าห้าแปดเก้าแปด
เก้าแปดห้า
ก็เป็นห้าใช่ไหม
ห้า
เก้าแปดห้า
อ๋อ
อ่าได้เก้าแปดห้างวดที่แล้ว เก้าแปดห้า
แล้วอยู่ตรงนี้จุดธูปได้ก็เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
กับเก้าเก้าหนึ่งสาม
อืมก็ถ้าตัดเล่นกันจริงๆก็ถูกเนาะ
จุดธูปอยู่ตรง ค่ะ
อืม สองสามีภรรยามาแก้บนนะครับเนี่ย อืม เลขมะม่วงได้เท่าไหร่นะพี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดนะครับเลขมะม่วงได้ศูนย์แปดเจ็ดแล้วก็ เลขทูบเก้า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 สามตัวเลยสามเก้าก็ได้เก้าเก้าเก้าก็ได้โอ้มัน
ตองเก้าเลย
ตองเก้า หลังจากนั้นนะครับสองสามีภรรยาก็ไปซื้อน้ำปานะนะครับมาถวายพระภิกษุที่กำลังทำงานที่อยู่ด้านหลังนะครับที่จะสร้างมณฑปนะครับซึ่งเจ้าซึ่งเจ้าคณะอำเภอหรือว่าเจ้าอาวาสพระครูประทีปธรรมวงศ์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับก่อนนะแล้วก็สองสามีภรรยาก็ซื้อน้ำปานะมาถวายพระที่ทำงานนะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับก่อนกลับไปส่องตัวเลขทะเบียนรถกันหน่อยว่าจะเป็นตัวอะไรกันครับ เดี๋ยวมาดูทะเบียนรถนะครับของพี่เขานะครับนี่ฮะไม่แน่เหมือนกันนะทะเบียนรถเอาไปเสี่ยงโชคก่อนเด้อ ห้าเจ็ดสี่สี่โอ้เลขตอง ห้าเจ็ดสี่สี่ครับอืมเลขทะเบียนรถของพี่พี่เขานะครับที่มาจากอ่าสุรินทร์นะครับฝัน แล้วก็ ว่าอยากกินข้าวต้มก็เลยเอาข้าวต้มมาให้แล้วก็ ยังถูกหวยด้วยนะยังถูกหวยด้วยห้าแปดอืมห้าแปดนะครับก็เลยเอาข้าวต้มมะม่วง แล้วก็ทองหยิบทองหยอดมาถวายแม่จุฬามณีนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับด้านในนะครับ
อ่าได้แล้ว ไม่ สองตัวอยู่ แล้วสายไฟนอนไฟ เออ แน่นใช่ไหมวะ
นี่สองสามีภรรยาก็ ถวายน้ำปานะเรียกว่าใช้น้ำปานะนะครับ
สาธุสาธุอนุโมทนา
สาธุสาธุขออนุโมทนา กับบุญกุศล สองสามีภรรยานะครับที่มาหา นำเครื่องเซ่นไหว้มา ถวายแม่จุฬามณีและก็ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ สาธุสาธุครับ พระท่านทำงานอยู่นะครับ สองสามีภรรยาก็ มา นำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายก็เห็นเห็นพระภิกษุท่านกำลังทำงานอยู่ก็ ซื้อน้ำปานะเป็นน้ำอัดลมน้ำสปอนเซอร์นะครับมาถวายท่านนะครับก็ขออนุโมทนากับ บุญกุศลในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เนี่ย กำลังสร้างมณฑปอยู่นะครับ พระท่านก็พระท่านก็ทำงานอยู่เนาะ จะกลับแล้วใช่ไหมครับ อ๋อขอ เดินทางปลอดภัยครับผม อ๋อ ครับขอบคุณมากครับ เดินทางกลับนะครับสองสามีภรรยามาจากตัวเมืองนะครับในจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากที่ถูกหวยห้าแปดนะครับห้าแปดถูกหวยก็ นำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายก่อนหน้านั้นก็คือ เอ่อฝันนะฮะว่าแม่จุฬามณีอยากอยากกินข้าวต้มอย่างนั้นก็เลย เอาข้าวต้มมาถวายวันนี้นะครับก็ถูกหวยด้วยนะครับถูกหวยห้าแปดด้วยนะครับนู่นฮะ กำลังเดินทางไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวาไรตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่นำเสนอมานี้นะครับเป็นแนวทางตัวเลขที่ จุดธูปเสี่ยงทายแล้วก็ตัวเลขมะม่วงพร้อมกับทะเบียนรถเอาตัดทะเบียนรถออกกันแล้วกันเอาแค่ลูกธูปเสี่ยงทายนะครับปีเก้าเก้าเก้า สามเก้านะครับอ่าเก้าสาม เก้าสามตัวนะครับแล้วก็เลขมะม่วงนะครับเป็นตัวเลขที่นำโชคอาจจะนำโชคให้กับทุกท่านทุกคนก็ได้สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในในคลิปหน้าในช่วงหน้าครับสวัสดีครับ อย่านิ่งดูได้ กินก็กินข้าววัดนอนก็นอนวัด
ถือไลฟ์ไปเลยก็ถือไลฟ์ไปเลยหรอ มือนั้นมือนั้น
อ่านี่ครับ ปัดโถ เอา เทพื้นนี่หน่อย
มาแต่ใจการเตรียมงานสมโภชเนี่ยนะ